สวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะป้าปุ๊กกี้กำลังทำอะไรคะ
กำลังทำซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้นะคะ
ต้องขูดก่อนค่ะ
อ๋อต้องขูดใช่ไหมคะ
ขูดก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะขูดซะก่อน
เดี๋ยวก็จะดูว่าป้าปุ๊กกี้จะทำแบบไหนบ้างนะคะ
อ่า
ถึงจะออกมาอร่อยนะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเอาหน่อไม้ใส่หม้อ
เอาหน่อไม้ใส่หม้อนะคะ
จ้าจ้าใส่หม้อ
แบมบูซุป
อืม เอาใส่หม้อ อืม
อันนี้อะไรคะนี่น้ำยะนางเนาะ
ไอ้น้ำยะนางค่ะน้ำยะนางใส่นะคะ
ค่ะคั้นยะนางนะคะคุณผู้ชม
น้ำยะนางเออ เอาตะแกรงก็ได้เอามือก็ได้นะเอาใส่
อืม
ดูเห็นไหมน้ำยะนางต้องข้นๆ
อืม
ข้นๆนี่มันเหนียวเหนียวเนี่ยนี่แหละ ไปแล้วเกลือมาใส่
เกลือ
เกลือนะ เกลือ
ใส่เกลือนะคะ
เกลือ ชูรสมีไหมให้มันนัวสักหน่อย ชูรสเรามี
ค่ะ
ใส่ชูรสนิดนึง
ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ
อืมโอเค อืม
สูตรป้าปุ๊กกี้นะคะคุณผู้ชม
จ้า
นี่ครัวก็แบบ ขออภัยด้วยแบบว่า
อืม
<laughs> มีของเยอะ
ของเยอะก็
โอเคค่ะ
ขยำขยำ เข้า
ขยำนะคะคุณผู้ชม
ขยำเข้าน้ำยานางต้มข้นให้มันเหนียวใช่ไหม
ค่ะ ใส่อะไรอีกคะเนี่ย
อืมพอแล้วค่ะพอละ
ขั้น จริงเหรอแล้วทำไมต่อเอาไปคั่วเหรอ
จ้ะ แต่ไปคั่วค่ะที่นี่ไปคั่ว
อ๋อโอเคไปคั่วนะคะ ค่ะพอเดือดเดือดแล้วก็คนๆนะคะ
ตะกี้ถ้าเรามีแบบผักอีตู่หรือแมงลักเราก็เอามาใส่ให้มันหอม
ผักอีตู่ใช่ไหมถ้ามีใช่ไหม
อืม แล้วก็ตะไคร้ใส่
ตะไคร้ใช่ไหมคะ
อืมมันจะได้หอม
ตะไคร้เราก็มีนะ
ใบ มีใบมะกรูดก็ได้มีไหมอยู่นี่ใบมะ
มีเดี๋ยวไปเก็บแล้ว
เออเดี๋ยวป่าจะได้หอมไง
อ๋อเมื่อกี้ใส่ใบมะกรูดกับใบแมงลักนะคะผักอีตู่ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะอืม
ให้หอมนะคะเติมความหอมนะคะ
หอม เสร็จแล้ว โอเคจะผัด
เหลือตะไคร้ล่ะ
อันถ้ามีตะไคร้ก็ใส่
เอาในตะไคร้กำลังมาแล้วใส่กับตะไคร้ก่อน
เอาใส่ตะไคร้
อันนี้อะไรอ่ะใส่อะไรคะใบมะกรูด
ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดสุกแล้วทีนี้สุกแล้วนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ใส่ตะไคร้นะคะ เติมความหอมนะคะ เรียกว่าอะไรนะป้าไอ้ซุป
ซุปหน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้ดองนะคะคุณผู้ชม
อูอันนี้อูก่อนอูก่อนเขาจะอู
อ๋อต้องอูก่อน
อูเขาเรียกว่าอู
อ๋อเรียกนี่คือวิธี
อูหน่อไม้
อูหน่อไม้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะตอนที่อูเนี่ย
อ่าอ่า
ป้าก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่ชูรสใช่ไหม
ชูรสนิดนึง
อ๋อค่ะ แล้วก็ใส่นี่แหละเครื่องสมุนไพรนะคะ
อืม เราใส่ชูรสแล้วก็ใส่ ใบมะกรูด ตะไคร้
โอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ให้มันสุก
ค่ะอันนี้คือพริก
คั่วพริกดิบคั่ว
ดิบ คั่วพริกดิบใส่น้ำใช่ไหมคะ
ใส่น้ำนิดนึงให้มันสุก
อ๋อเหมือนต้มมันเนาะ
เออมันต้ม
ต้ม
อืม
คั่วค่ะคุณผู้ชมสู
เพราะว่าเราจะใส่ซุปหน่อไม้
ตรป้าปุ๊กกี้นะคะสูตรซุปหน่อไม้นะคะ
อืม
พริกดิบนี้ต้อง
อืม
คั่วใส่น้ำนิดนึงค่ะ
เออนิดนึง
สูตรใครก็สูตรใครนะคะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ แต่ละสูตรเนี่ยต่างกันยังไงนะ
ค่ะ
การซุปหน่อไม้นะคะพริกที่คั่วไว้นะคะป้าก็เอาลงไป
อืม คั่วไว้ เออ
ตำ
ตำ
เทคนิคนะคะของการทำซุปหน่อไม้นะ เอาพริกไปต้มนิดนึงก่อน ต้มหรือว่าคั่วนี่แหละ
ซุปหน่อไม้แบบอีสาน
ซุปหน่อไม้แบบอีสานนะ
ป้าบ่มักใส่ถั่วหยังบ่แซ่บมัน ถั่วงาเนี่ย
ไม่
บ่แซ่บมันต้องกินบ้านๆ
ค่ะ
อืม
โอเค
ไปก็ไปลงไปมันบ่มักมันหลายถ้ากินกับแจ่วกับหยังกับตำบักหุ่ง อร่อย
ใช่
มันสิซุปหมด
ซุปหมดไปเลย
อืมๆซุปหมดเจ้าของก็เอาไว้ถ้ากิน
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้สูตรอีสาน
คนอีสาน
สูตรมหาสารคาม
อืม
โดยป้าปุ๊กกี้นะคะคุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชมก็ดูเอานะคะ ก็ก๊อปปี้ได้นะคะ
อืม อืม
ไปทำกินนะคะ
ทำแบบบ้านๆอืม
ใครยังทำไม่เป็นนะคะ สูตรใครก็สูตรใคร แต่สูตรป้าปุ๊กกี้รับรองอร่อย
อืม แซ่บ
แซ่บ
เอาหอมใส่
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
หัวหอมค่ะ หอมสด
สูตรไผสูตรมัน
ต้นหอม
ต้นหอมค่ะต้นหอม
ทั้งหัวทั้
สูตรไผสูตรมัน
เออ ใส่เลย
งใบนะคะ ทั้งต้นนะคะ
ถ้ามีชีกินก็ใส่ชีหอมก็ได้ใส่
ผักชีจีนใช่ไหม
ชีกินชีหอม
ผักชีจีน ใช่ใช่ใช่
อืมแต่เราไม่มี
แต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
ก็ไม่ต้องใส่ก็อร่อยคือกัน
ไม่ต้องใส่ก็ได้ อืม แล้วก็ใส่ปลาร้า
น้ำปลาร้านะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะ น้ำปลาร้าก็สูตร
อืม อืม
เชฟดนนะคะ
เก็บโดน นี่ มันก็ชูรส
ชูรสนะคะ คุณผู้ชม
อืม
นี่ค่ะ สูตรเชฟดน
เชฟดนเชฟดน อันนี้ชูรส
ชูรสนะคะ
เออ
ถ้าใครไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
อืมไม่ใส่ก็ได้
นี
ทุก่
ถึงเวลาตำแล้วนะคะคุณผู้ชม
อืม
ถ้ามีต้นหอมเทศเนาะ หอมเปรย์ก็ใส่ได้นะ
อืม ใช่หอมเปรย์
ต้นหอม หอมชีบอกหอมเปรย์แต่เราไม่ได้ไปตลาดนะคะคุณผู้ชมก็มี
ที่หอม อืม
นี่แหละ
ทุบ
ใส่ เอ๊ะ ผักสะระแหน่ใส่ได้ไหม
ได้มีไหมถ้ามีเสน่ห์ก็ใส่สะระแหน่ด้วยไหมยิ่งดี
ไม่มีนะเนี่ยเราน่าจะปลูกไว้นะ
อืม เนาะ
สะระแหน่ถูกจะตาย
มันอะไร
ปลูกก็ง่าย
เนี่ย
มันอะไรเปิดอะไรปิดอย่างนี้ มันจะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
บ่สิปิดไปเบิ่ง
เป็นอะไรค่ะ ปิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเค
อืมให้คลุกให้เข้ากัน
เป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วเหรอ
อืมนี่แหละ ใส่หอมเปรย์ใส่สะระแหน่
ใส่สะระแหน่
อืม
ใส่หอมเปรย์ ใส่ต้นผักชีเนาะ
อืม
ต้นหอม ครบสูตรเลยเนาะ
อืม ชิม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อืม
คุณผู้ชมชิมดู
ใช้มือ ถึงอร่อย ใส่อะไรอีก
ใส่เครื่องปรุงอีกนิดหน่อย
อืมเนาะ
เอาน้ำปลาร้านิดนึง
เอามาใส่ด้วยปลาร้า
น้ำปลาร้า โอเคแล้ว
อืมโอเคแล้วบ่
โอเค
อาหาร
จาน
อีสานอาหารลาวต้องเน้นปลาแดกเพิ่นนัว แซ่บ
ครับ โอเค
อืม เสร็จ
โอเคเดี๋ยวตักจาน